EP ที่ 10 ปราสาทเงามืด หลังจากช่วยทะเลสาบแห่งความฝันแตกสลาย เข็มทิศเรืองแสงส่องทางครั้งสุดท้ายไปยังปราสาทมืดที่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงตระหง่าน เมฆดำปกคลุมรอบๆ เหมือนจะกลืนกินทุกแสงสว่าง การเดินทางสู่ปราสาท ทั้งสาม ไลอา เคียน และมีรา เดินฝ่าพายุเงามืดขึ้นไป ทุกย่างก้าวหนักหน่วง แต่พวกเขามีของขวัญที่ได้รับตลอดการเดินทาง พิณแห่งประกายดาวจากเกาะเสียงเพลง นาฬิกาพกแห่งความทรงจำจากหุบเขานาฬิกา ขนนกสีรุ้งจากป่ามายาลึก ประกายดาวแห่งความหวังจากทะเลสาบแห่งความฝัน ของทั้งหมดรวมพลังเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพและความกล้าหาญ เผชิญหน้าเจ้าแห่งเงามืด เมื่อเข้าไปในบัลลังก์เงามืดที่ใหญ่โตในร่างมนุษย์สูงชะลูดปรากฏ มันคือเจ้าแห่งเงามืด เสียงของมันดังก้องไปทั่วโถง เจ้าทั้งสามอาจจะผ่านบททดสอบมาได้ แต่ที่นี่คือจุดจบ ความสิ้นหวังคือสิ่งที่แท้จริง เงามืดปล่อยพลังปกคลุมทั้งห้อง แสงทุกดวงดับสิ้น การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ไลอาใช้ความกล้าตะโกนท้าทาย เราไม่กลัวเจ้าอีกต่อไป แล้วพุ่งเข้าฟันม่านเงา เคียนใช้นาฬิกาพกปลดปล่อยความทรงจำดีๆ ที่บันทึกไว้ ภาพหัวเราะ รอยยิ้ม และความอบอุ่นสว่างไสวเต็มโถง มีราหัวเราะเสียงดังร่าเริง กลบเสียงคำรามแห่งสิ้นหวัง จากนั้นทั้งสามรวมพลังกับพิณแห่งประกายดาว เล่นทำนองแห่งความหวัง ขนนกสีรุ้งเปล่งประกายคล้ายปีกโอบกอดพวกเขาไว้ เจ้าแห่งเงามืดร้องก้องด้วยความเจ็บปวด เงาดำแตกสลายอีกทีละชั้น จนเหลือเพียงแสงสว่างเจิดจ้าเต็มโถง การเปิดเผยความจริง เมื่อเงามืดหายไป พวกเขาพบว่าเจ้าแห่งเงามืดที่แท้จริงคือวิญญาณผู้พิทักษ์เก่าแก่ที่ถูกพลังด้านเงามืดครอบงำ วิญญาณกล่าวเบาๆว่า ขอบคุณที่ปลดปล่อยข้า ต่อไปดินแดนนี้จะได้กลับมาสู่สมดุล แล้วร่างวิญญาณก็ค่อยๆสลายไป ทิ้งเพียงผลึกแห่งแสงให้ทั้งสามเก็บไว้ การกลับสู่เมืองรูมิลา เมื่อพวกเขากลับถึงเมือง แสงดาวส่องทั่วฟ้า เมืองทั้งเมืองเฉลิมฉลอง เด็กๆได้รับการต้อนรับในฐานะผู้พิทักษ์แห่งแสง สัตว์แห่งความฝันปรากฏขึ้นอีกครั้ง บอกว่าพวกเจ้าทำได้ดีมาก แต่การเดินทางยังไม่จบ เงามืดอาจกลับมาในรูปแบบใหม่ และพวกเจ้าคือแสงสว่างที่จะปกป้องโลกนี้ต่อไป ในตอนต่อไปนั้นเด็กๆจะเดินทางไปผจญภัยอย่างไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ